สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณตาหมอและภรรยามากๆเลยนะคะ ที่ส่งยาฆ่าเชื้อแบบก้างปลามาให้เด็กๆนะคะ สิบหลอดเลยนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแมวรักษาได้ครอบคลุมหลายโรคมากเลยนะคะ เป็นการรักษาน้องแบบเบื้องต้นนะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็เช้านี้เมื่อเช้านี้นะคะ ได้ถ่ายคลิปเด็กๆเอาไว้นะคะ ตอนนี้เพิ่งมีคาบว่างนะคะ อยู่ที่โรงเรียนนะคะ เพิ่งมีคาบว่างได้ทำคลิปเสียงวันนี้ เอ่อ <laughs> วันนี้ก็ ต้องรีบไปโรงเรียนเหมือนเดิมเช้าๆนะคะ ต้องเคลียร์เด็กๆ เพราะว่า มัน มันหลายจุดเนาะ <laughs> ข้างบ้านหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านอีกนะคะ ที่สำคัญอ่ะ มันต้องเคลียร์กระบะทรายนะคะ เราจะปล่อยไว้มันก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องเคลียร์ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยรีบร้อนตอนเช้านะคะ เวลาไม่ค่อยมี ก็ได้ต้นตำแยแมวมาให้ มาให้เด็กๆนะคะ ช่วงหน้าฝนมันจะมีตำแยแมวเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้น เกิดขึ้นก็ ก็พอให้เด็กๆได้เอามาแทะมากินมาเล่นกันนะคะ แต่ตอนนี้มันยังเกิดขึ้นไม่เยอะนะคะ ฝนเพิ่งมานะคะ ก็มีได้มาต้นหนึ่ง ก็แม่ดำก็จองนะคะ จอง แต่ถ้าจะไปหาจริงๆตรงที่ เอ่อ ทางไปทุ่งนามันก็มีค่ะ มันก็มี แม่น้ำใส ฟู่ เขาก็อยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะ อยู่ในบริเวณบ้าน ดูซิน่าอร่อยจังเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตุ้มนะคะ ตอนตัวนั้นแม่ตุ้มนะคะ ตัวนี้แม่ดำนะคะ ที่จมูกดำๆเนี่ย ตัวนั้นแม่ตุ้ม เหมือนกันมากเลย ต่างกันตรงจมูกนะคะ อันนั้นแม่คำแก้ว ดูแม่ตุ้มจะแย่งนะคะ โอ้ย ดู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  แม่ตุ้ม แย่งเลยนะคะ แม่ตุ้ม เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็เบื่อค่ะ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนกัน แล้วก็ก็ผัด ผัดกันกินนะคะ แม่ตุ้มไม่กิน แต่แม่ แม่ตุ้มเมาแล้วค่ะ แค่ แค่ได้กลิ่นแม่ตุ้มก็เมาแล้ว <laughs> แม่ตุ้มไม่กิน นอนเมาแล้ว ก็เป็น อาฟู อาฟูนะคะ อาฟู อันนั้นมันกรงอันเก่านะคะ ที่เปลี่ยนจากอันใหม่ออกมานะคะ โอ้ เสียงหน้าต่าง ขอโทษด้วยนะคะ ลมพัดหน้าต่าง แม่ตุ้ แม่ตุ้มกับแม่ดำเหมือนกันเลยนะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ บัวขาว บัวขาวเข้าบ้านแล้วก็ออกไปอีก เพราะว่ามันมีที่ให้ลอดออกไปนะคะ ช่องให้ลอดออกไป อันนี้แม่คำแก้ว อันนี้แม่จำปี อุ้ย นอนแบบเหมือนนอนอยู่ชายทะเลเลยนะ แม่จำปี อันนี้แม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่อง เด็กๆ เด็กๆหิวกันแล้ว ลูกแม่น้ำใสนะคะ ในนี้ เอาไผ่เงินให้กินนะคะ เอาไผ่เงินให้กิน ดูหน้าตา สามสี หน้าตาน่ารักนะคะ ลูกแม่น้ำใส อันนี้สองหนุ่มเพิ่งจะออกจากกรงนะคะ กลางคืนให้อยู่ในกรงนะคะ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมา ให้เขาได้ผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายนะคะ เขาก็รู้กฎกติกาดีนะคะ ว่าถ้ากลางคืนเขาต้องอยู่ในกรงนะคะ กลางวันเขาก็ออกมา เขาก็ไม่เล่นเล่นอยู่ในนี้เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เขาก็อยู่แบบนี้ค่ะ คือแถวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ มัน มันถิ่นใครถิ่นมันนะคะ เขาจะไม่ข้ามถิ่น เขาจะไม่ข้ามเขตไปอะค่ะ ก็ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะคะ เขาไม่ไป เขาก็ เขาจะอยู่แต่บริเวณแถวนี้อะค่ะ เขาไม่ไปค่ะ ก็ ก็ ก็เลยกล้าปล่อยค่ะ ก็เลยกล้าปล่อยเขา เขาก็จะอยู่แต่ แต่ แต่ แต่ใกล้ๆบ้านของตัวเองเนี่ยค่ะ ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เจ้านายเจ้าขุนตอนเด็กๆ เจ้านายเจ้าขุนตอนเด็กๆ น่ารัก น่ารักค่ะ น่ารัก คลิปเก่าๆที่ย้อนไปเมื่อประมาณเกือบ เกือบปีที่แล้วอ่ะ เพราะว่าเดือนหน้ามันจะครบปีหนึ่งที่นุกมาอยู่ที่นี่นะคะ เดือนหน้ามันจะครบปีหนึ่ง เพราะว่านุกเข้ามาอยู่ที่นี่วันที่สาม มาอยู่ที่บ้านหลังใหม่เนี่ย วันที่สามมิถุนาคือเป็นวันเกิดของนุกเองนะคะ นุกเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วมันจะเวียนมาครบปีหนึ่งแล้วนะคะ ที่อยู่กับเด็กๆที่นี่นะคะ แป๊บๆแล้วมันปีหนึ่งแล้วนะคะ ที่ ที่ ที่ดูแลพวกเขามาเนี่ยค่ะ ก็เร็วเหมือนกันนะคะ เร็วเหมือนกัน เด็กๆหิวแล้ว วันเกิดนุก นุกจะไป ถ้านุกไม่ได้มีติดขัดอันใด นุกว่าจะไป ไปวัดนะคะ ไปทำบุญ ไปทำบุญให้กับหลายชีวิตที่ ที่จากนุกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสนดี มินโฮ แม่สำลี แล้วก็แม่สามสี นั่นแหละค่ะ ที่ ที่จากนุกไปค่ะ ก็ว่าจะไปนะคะ ว่าจะไปก็ขออย่าให้มีอุปสรรคใดๆนะคะ ขอให้ได้ไปนะคะ ขอให้ได้ไป คิดถึงนะคะ คิดถึงพวกเขานะคะ นี่ใครนี่ แม่เฟื่อง แม่จำปา เวลาที่เรา หิวมากเลย หิวแล้ว หนูหิว หนูหิว ที่ต้องเอาพลาสติกมาบังมาคลุมแบบนี้ก็เพราะว่า อุ๊ย ใครเนี่ย แม่เหมียวดูสิคะ แม่เหมียวต่างตามาก ดูต่าง ต่างจากแต่ก่อนมากเลยนะคะ ที่คุณหมอท่านส่งอ่า ท่านส่งอาหารสำหรับแม่แมวกับลูกแมวมานะคะ ดูสิ อุ๊ย น้ำหน้าสลอนน่ารักดูสิ โอ้ย แม่เหมียวเขามานั่งเฝ้าลูกเขานะคะ ลูกเขาก็อยู่ในคอกนะคะ แต่ตัวเขาอะออกมานั่งเฝ้า นั่นแหละค่ะ ดูเขาอ้วนขึ้นจากแต่ก่อนมากเลยนะคะ แม่เหมียวนะคะ แม่เหมียวคงแข็งแรงดี พร้อมทำหมันนะคะ พร้อมทำหมัน ทั้งเด็กๆ อ่า ที่อยู่ในคอกเนี่ย ลูกของเขาเนี่ย จะต้องทำวัคซีนนะคะ จะต้องทำวัคซีน ซึ่งยังไม่มีงบประมาณเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสามบุญอยู่ อยู่ในกรง โอ้ย นอนหลับก็มีลูก อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วก็นอน ดูสิคะ นอนหลับ อู้ ดูมี มีแต่ตัวท้องป่องๆดูสิ ทำวัคซีนได้แล้วนะคะ เนี่ยทำวัคซีนได้แล้ว ห้าตัว ลูกเขาห้าตัว ลูกดกเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่รีบทำหมันนี่แย่เลย เพราะว่าแม่เหมียวเขาไม่ชอบจะอยู่แบบในกรงหรือว่ากักบริเวณอะไรนะคะ เขาก็อยู่แบบนี้ค่ะ อยู่ได้แล้วก็เขาก็ไม่ไปไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำหมันให้เขาแล้วมันจะโล่งโล่งอกเลยนะคะ แต่คุณหมอต้องตรวจเลือดก่อนอยู่แล้วนะคะ ตรวจร่างกายตรวจเลือดก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะทำหมันนะคะ นั่นแหละค่ะ อยากให้เขาได้ทำหมันมากๆนะคะ กำลังน่ารักนะคะ ดูสิ อยาก เดี๋ยวถ้าได้กรงมาก็เดี๋ยว จะไปประกอบที่บ้านเพื่อนนะคะ กรงที่คุณหมอและภรรยาท่านส่งมาให้นะคะ จะได้ไปประกอบที่บ้านเพื่อนจะได้ถ่ายคลิปเด็กๆมาให้ชมนะคะ ดูสิ อุ้ยแม่เหมียว ท้องโตมากนะคะ ดูท้องแม่เหมียว อู้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะแม่เหมียวเนาะ ดู นอนเฝ้าลูกค่ะ นอนเฝ้าลูก ลูกก็นอนเหมือนกันค่ะ พากันกินอิ่ม เพื่อนก็ดูแลแมว <laughs> เพื่อนน้ำหนักลดลงอีกนะคะ เพื่อน ก็บอกให้เขากินข้าวเยอะๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็บางอย่าง บางครั้งคนเราก็มีเรื่องเครียดเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ